อันดับแรกเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนโต้น่าจะอยากรู้ว่าบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ถูกป่ะเอาตอนที่แบบหนักๆเอาบอกกลางแจ้งก่อนซึ่งพูดตรงนะถ้าเกิด volume น้ำมันไม่เยอะมากเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสูงจำสมัยก่อนได้ไหมตอนที่เราอยู่ฟาร์มเก่าอ่ะไอตอนแย่ๆเนี่ยจุ่มเข้าไปที่31 32นะซึ่งแบบเฮ้ยปลาคาร์ฟมันประมาณเอาเงี้ยอุณหภูมิสบายตัวสุด25จริงๆต่ำกว่านั้นก็ได้มันก็ดีอ่ะแต่ว่า25เนี่ยคือกำลังสบายตัวไม่ค่อยป่วยแต่คราวนี้เนี่ยอยู่บ้านเราเอาตรงถ้าเฉลี่ยเอาบ้านพี่เองที่มี cooling tower นะประมาณ26 27อ่ะประมาณนี้นิ่งๆใช้คำว่านานถูกฮะเขาเรียกว่าใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงช้ากว่าแล้วกันแต่ต้องบอกงี้พอมันเป็นหน้าร้อนเนี่ยค่าเฉลี่ยมันจะเพิ่มค่าเฉลี่ยนะย้ำว่าค่าเฉลี่ยแต่ร้อนจริงๆว่ะ บ่อมันจะเป็นยังไงเหรอเอางี้เอาเริ่มก็อย่างที่บอกนะบอกว่าเอาตัวปลาก่อนอ่ะปลาอาจจะกินเก่งขึ้นทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าเขาเรียกอะไรแบบโอ้ยกินจังเลยแต่อย่าลืมนะกินเก่งเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือ พี่เทียบกับไอ้นี่เว้ยโต้เล่นรถเนี่ยโต้อาจจะเห็นภาพคือรถแรงไม่มีประหยัดเว้ยสุดท้ายเนี่ยรถแรงเนี่ยบางทีน้ำมันมันเกินเนี่ยเราจะเห็นไฟแลบที่ท่อไอเสียปลาคาร์ฟนี่เหมือนกันคือเวลาหน้าร้อนคุณกินเก่งมากๆถ้าเกิดสมมุติว่าคุณให้อาหารอะแบบจังหวะไม่ดีอะแม่งขี้ไง แล้วพอขี้อะอะไรจะเกิดขึ้นมันเรื่องมันกระบวนกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วของเสียครับพอของเสียมันเต็มเนี่ยมันมีความเสี่ยงอีกแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งให้มันไงสนุกมือกินมากขี้มากกินมากขี้มากเสร็จก็ปุ๊บของเสียเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็ ควรจะต้องถ่ายน้ำป่ะเอ้ยไม่ถ่ายน้ำคือล้างกล้องบ่อยๆ ตอนขึ้นไม่ขนาดนี้ถามว่าร้อนอย่างนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ที่กลัวกว่าบางทีแบบหน้าร้อนไม่ใช่ไม่มีฝนนะ บางทีนะร้อนโคตรๆเลยแล้วสมมติกำลัง30กว่าอยู่อะ แล้วตอนประมาณบ่าย 3กว่าแม่ง ปึ๊ช ตูมเบลเลอร์ อันเนี้ยเสียวมันก็คือมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเฉียบพลันได้เหมือนกันปัจจัยต่อไปก็คือเรื่องออกซิเจนในน้ำเวลาร้อนเนี่ยออกซิเจนในน้ำน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อที่มันมีปลาเยอะเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงบางทีเนี่ยเราเห็นปลาญี่ปุ่นเนี่ยตัวอ้วนๆกันเนี่ยที่บอกมันตัวอ้วนเพราะอะไรเพราะว่าบางทีหน้าหนาวเนี่ยอาจจะกินแบบเอื้องเอื้องแต่กินเรื่อยๆนะเว้ยเขาไปเขาเรียกอะไรอ่ะเขาไปเก็บเป็นไขมันเนี่ยเพราะว่ามันหนาวไงคือญี่ปุ่นมันต่ำกว่า25ไงพอญี่ปุ่นมันต่ำกว่า25ปุ๊บเนี่ยมันเก็บเป็นไขมันไงแต่ของมันอยู่บ้านเรากินเก่งขึ้นจริงเพราะอัตราเมตาบอลิซึมมันไวขึ้นแต่กินแล้วไปกินแล้วถ่ายถามว่าโตไวขึ้นไหมโอเคปลาคาร์ฟเลี้ยงเมืองไทยถ้าวัดกันนะอายุเท่ากันเนี่ยใช้คำว่าอัตราโตอาจจะไวกว่าแต่เวลาโตมาเนี่ย มันไวกว่าก็อย่างที่บอกมันมาพร้อมกับของเสียในน้ำเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้อีกปัจจัยหนึ่งขาดไม่ได้เลย สี drop อันนี้พูดได้ตรงๆเลยเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้น คือเวลาน้ำเย็นเนี่ยสีมันกระชับขึ้นแต่พอเวลาสมมุติว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงขึ้นสี drop และสิ่งที่ตามมาคืออะไรคุณก็ต้องให้อาหารเร่งสีไง เปลืองขึ้น ถูกต้องครับ ปลาที่ป่วยจะป่วยหนักกว่าเดิมต้องบอกอย่างนี้ถามว่าถ้าเทียบกับน้ำเย็นเนี่ยน้ำเย็นเชื้อโรคอาจจะมีโอกาสเติบโตมากกว่าเวลาโดนอะไรลงแล้วเร็ว ต้องพูดอย่างนี้ เวลาป่วยก็ป่วยหนักไปเลยแต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีไวรัสพวก sleep พวกอะไรอย่างเงี้ย KSV ถ้าไม่ K อยู่ไม่ได้หรอกคือเขาเรียกว่า K เนี่ยโดนตัดตั้งแต่กักโรคแล้วคือจะบอกว่าแต่ไอตัวที่ CEV เนี่ยผมบอกพี่บอกนิดนึงว่า CEV เนี่ย ร้ายไม่แพ้กันเขาเรียกว่าแบบเป็นเหมือนเป็น sleep disease เวลาถ้าโดนลามขึ้นมาทีมีครึ่งบ่อแต่จะบอกว่าแต่เวลาปลาที่ต้องพูดอย่างเงี้ยอย่างที่บอกพอของเสียเยอะอะไรเยอะเนี่ยเวลาไปติดโรคอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้หายง่ายๆเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกพอเมตาบอลิซึมมันเร็วขึ้นเนื่องจากอุณหภูมิเชื้อโรคเนี่ยเวลาถ้าติดขึ้นมาก็อาจจะพรวดเร็วขึ้นซึ่งต้องบอกว่ามันก็จะต้องไปวนกลับมาเรื่องการกักโรคแล้ว เพราะนั้นหน้านี้เผลอๆกักโรคคุณก็ต้องระวังเหมือนกันประมาทไม่ได้ เพราะอยู่เมืองไทยแม่งประมาทไม่ได้ทุกหน้าเลยว่ะหน้าหนาวก็เย็นใช่ไหมเย็นก็กลัวใช่ไหมร้อนก็ยังต้องกลัวฝนนี่แม่งเหวี่ยงอีก เพราะนั้นคือจะบอกว่าประมาทไม่ได้ทุกฤดูครับโรคปลาคาร์ฟแบบมันวนกับ loop เดิมๆอะพี่แยกเป็นแบคทีเรียกับไวรัสไวรัสอะส่วนใหญ่จะเป็นตัวนำภูมิไม่ดีปุ๊บแบบไออะไรอันอื่นมันก็จะเริ่มตามมาแต่เวลามันจะทำให้ปลาภูมิดีอะคุณต้อง manage เรื่องสภาพแวดล้อมก่อนถ้าสมมุติว่าคุณ manage สภาพแวดล้อมดีเนี่ยอย่างที่บอกอะทำไงก็ได้ให้มันเปลี่ยนแปลงน้อยสุดซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องอุณหภูมิแต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีจัดการซะทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกมันเป็น challenge อย่างหนึ่งว่าคุณจะเลี้ยงมันเลี้ยงก็ ถามว่าไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปพอมันเริ่มทำจนเป็น routine แล้วอ่ะมันจะเริ่มรู้ step แล้วไงเลี้ยงไปสักระยะอ่ะรู้แล้วเดี๋ยวแดดมาอ่ะเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวฉันทำแบบนี้แล้วกันประมาณอย่างเงี้ยมันก็แต่โอเคช่อง Easy Koi ก็ให้ความรู้ก่อนมันจะได้เตรียมตัวครับเขาเรียกว่าตอนสมมติว่าคนมาเลี้ยงใหม่ๆปุ๊บเนี่ยแบบบางทีมันก็จะได้มี learning ตั้งแต่แรกเลย บางคนไม่ชอบเว้ยเพราะว่าเขาอยากตากแดด มันมองได้พี่แยกเรื่องร้อนกับเรื่องแดดนะคนละเรื่องกันอีกนะร้อนก็เรื่องนึงคือการทำในร่มเนี่ยต้องดูว่าหลังคาเนี่ยอากาศถ่ายเทป่ะ โต้นึกออกป่ะสมมุติโต้ทำร่มเนี่ยแต่แม่งอับลมอ่ะ เฮ้ยมันกลายเป็นเตาอบนะเว้ยอันนั้นหนักกว่านะเว้ยอันนั้นเผลอๆเนี่ยแม่งเปิดกูเปิดโล่งๆดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยเปิดโล่งๆเนี่ยมันหน้าร้อนจริงๆอ่ะมันไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะครับและหน้าร้อนจริงๆเนี่ยมันคือร้อนมันร้อนอาจจะแดดแรงแล้วก็ลมผ่านพี่พูดขอเทียบพูดญี่ปุ่นนิดนึงญี่ปุ่นเนี่ยน้ำมันเย็นแต่แดดมันจัด คนละเรื่องกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ยมันชอบ UV พอเวลาสมมุติเราโดนเนี่ยโอเคพอรับเนี่ยรับ UV กูรับได้แต่น้ำเย็น มันย้อนแย้งกันไงแต่ย้อนแย้งนั่นน่ะเราเลยทำให้มันสวย ก็แต่ว่าแต่เมืองไทยเนี่ย กูร้อนด้วยกูโดนแดดด้วยคือตากแดดก็อาจจะได้เรื่องสีเว้ยแต่ว่ามันก็ต้องไอ้นี่เรื่องอุณหภูมิซึ่งถามว่าบางบ้านเนี่ยอะเขามีหลังคา แล้วเขาก็มีตัวพรางแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบว่าโอเคแดดมันก็ต้องมีเว้ยแต่คุณจะต้อง manage เรื่อง flow ของลมที่มัน เขาเรียกอะไรที่มันพัดผ่านไปด้วยคนที่ดูช่องเราอ่ะมือใหม่ๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบบ่อบางทีต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยฮะแล้วก็แต่จริงก็แนะนำว่าบางทีบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอยากรับอย่างเงี้ยบางคนอาจจะทำ silent แบบชั่วคราวคือถ้าเกิดมันมีชึบชับ ชั่วคราวได้ก็โอเคเพราะบางคนเข้าหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาก็อยากแบบโล่งๆกลางแจ้งมันก็ อันนี้มันแล้วแต่งบคือเดี๋ยววิธีทำหลังคาเนี่ยอาจจะเดี๋ยวอาจจะคุยใน EP ถัดไปแต่จะบอกว่าเรื่องแบบนี้มันแก้ได้มันมีทั้งแบบ งบน้อยงบเยอะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ เอาตรงจริงๆอยากจะพูดเอาตรงไม่มี <laughs> แต่จริงคือว่าคนฟังอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้ามีกูจะได้ถ่ายทอดได้แต่จริงอ่ะไม่มีพี่ไม่ค่อยตายหน้าร้อนคือโอเคที่บ้าน มีหนึ่งอยู่ในร่มสองอ๋อพี่ติด cooling tower เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยพี่ค่อนข้าง เหมาะสมน้ำพี่มันไม่เคยเกิน30อ่ะมันก็เลยแต่โอเค รอบนี้เราก็ออกอีกอันนึงอย่างบางคนเขามีถังพักน้ำหรือบางทีถ้าเกิดเปิดให้ปลาคือพี่ล้นน้ำเยอะ คั่นรายการได้ไหมเหนื่อยมากเลยวันนี้ โตไม่ เห็นเสื้อไหมฮะ เฮ้ยขอโปรโมทผ่านสื่อนิดนึง สเต็กลุงใหญ่นะครับพอดีไปด้านงาน Honda เว้ยโตHonda คือ Honda จัดงานประชุมประจำปีทั้งประเทศอันนี้งานระดับประเทศนะครับ 5,000 กล่องอ่ะคนมาประชุมทั้งประเทศ 5,000 คนอ่ะแล้วจะต้องทำเสิร์ฟไป 5,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยลากตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตี 3ก็เอางี้โต้พี่สรุปก่อนเอางี้เดี๋ยวไม่งั้นผู้ชมจะงงเอาว่ากลัวอะไรก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแก้เรื่องการจัดการนะก็หนึ่ง สีจืดลง แต่ขึ้นอยู่กับบ่อกลางแจ้งด้วยหรือเปล่านะแต่โอเคถ้าเอาอุณหภูมิอย่างเดียวพูดถึงอุณหภูมิอย่างเดียวนะไม่มีปัจจัยอื่นสีอาจจะจืดลงสอง ถ้าให้กินบ่อยของเสียก็น่าจะเยอะขึ้นนะสาม พูดถึงเชื้อโรคพูดง่ายว่าถ้าหมายว่าถ้าปลาเป็นโรคถ้าปลาเป็นโรคถ้าไม่มีโรคจบ โอกาสเกิดโรคอาจจะยากกว่าน้ำเย็นแต่ถ้าเป็นอาจจะพรวดพลาดเขาเรียกว่า ออกฤทธิ์เร็วกว่าออกฤทธิ์เร็วกว่าสี่ถ้ามันดันมีฝน ดันในหน้าร้อน มันก็อาจจะเกิดสวิงและช็อกแบบนี้แล้วป่วยด่วนเป็นไปได้นะครับแล้วก็อะไรอีกวะออกซิเจนในน้ำไงออกซิเจนในน้ำน้อยลงอ้าวพูดตรงน้อยลงปลาก็ มันเคยสูดอากาศเยอะแล้วแบบอยู่ดีมันก็น้อยลงอ่ะไม่ดีแล้วกันนะ <laughs> ไม่ดีแล้วกันคือไม่ดีทุกท่วงท่าเนาะ พักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะนานเกินไปเดี๋ยวติดตามกัน EP ถัดไปก็คือว่าเดี๋ยวค่อยๆมาเจาะกัน EP ถัดไปว่าจะแก้ในแต่ละข้อยังไงเนาะ ลดยังไงจะคือใช้วิธีว่าช่วยลดอุณหภูมิเพิ่มออกซิเจนยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ก็คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับก็ช่วงนี้ Easy Koi Center นะฮะก็ ย้ายฟาร์มแล้วนะครับ search Google Map เจอ Line ก็เข้ามาในกลุ่มนี้ฮะเหมือนเดิม แล้วก็ ลูกค้าเยอะมากตอนนี้เกิน 2,000 แล้ว กด Subscribe คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะถ้าติดตามกันขนาดนี้กดเถอะไม่หายไปไหนหรอกครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าเลี้ยงปลาต้องมีฟังประสบการณ์จากผู้เลี้ยงด้วยประมาณอย่างนี้นะครับ สัปดาห์นี้ผมลาไปก่อนนะอย่าลืมอุดหนุน Easy Koi และสเต็กลุงใหญ่ <laughs> EP นี้ขอขายของหน่อยโอเค สวัสดีครับ